ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว Ghostland แดนผีด้วยนะครับ ณหมู่บ้านภูหินซ้อนของผู้ใหญ่เลื่อม อดีตนายพรานจอมขมังเวท ได้มีเหตุร้ายเกิดขึ้นในค่ำคืนหนึ่ง เมื่อเสือก้านจอมโหด ได้พาลูกสมุนบุกเข้ามาปล้นชาวบ้าน พร้อมประกาศก้อง
ข้าเสือการถ้าใครรักตัวกลัวตายก็ให้รีบเอาทรัพย์สินเงินทองออกมาให้ข้าซะดีๆอย่าคิดจะหลบหนีเป็นอันขาด
บ้านทุกหลังปิดสนิท เหมือนไม่มีคนอยู่ แต่มีปลายกระบอกปืนยื่นออกมาจากในกระท่อมหลังหนึ่ง เสือก้านเหลือบไปเห็นเข้าพอดี จึงยิงปืนเข้าไปในบ้านหลังนั้นทันที มีเสียงคนร้องดังออกมาอย่างเจ็บปวด ตามมาด้วยเสียงกรีดร้องของคนในบ้านหลังนั้น
ข้าไม่อยากจะฆ่าใครต้องการแค่ทรัพย์สินเท่านั้นเองเอาออกมาให้ข้าซะไม่งั้นข้าจะฆ่าให้เกลี้ยงทั้งหมู่บ้านไปเลย
ทันใดนั้นเอง ประตูบ้านหลังหนึ่งก็เปิดผางออก ผู้ใหญ่เลื่อมถือปืนลูกซองยาวเดินออกมาด้วยท่าทางที่ไม่ได้หวาดหวั่น ต่อเสือปล้นฆ่าอย่างเสือก้านแม้แต่น้อย
พวกมึงกลับเอาไปจากหมู่บ้านของกูซะกูไม่ยอมให้มึงมาปล้นง่ายๆหรอกเว้ยกูเตือนมึงแล้วนะ ไอ้ผู้ใหญ่เหลี่ยมเองก็มีวิชาอาคมอยู่พอตัวแต่อย่ามาคิดที่จะต่อสู้กับข้าจะดีกว่านะไม่อย่างนั้นแล้วก็ลูกบ้านเองไม่รอดแม้แต่คนเดียวนะ
ผู้ใหญ่เลื่อมเหยียดยิ้มออกมาเล็กน้อย
พวกกูก็มีอยู่ไม่น้อยคิดว่าทำได้ก็ลองดูเฮ้ยพวกเราจัดการกับไอ้พวกโจรใจชั่วพวกนี้อย่าให้มันไปก่อกรรมทำเข็ญที่ไหนได้อีกฆ่าพวกมันให้หมดเลย
ผู้ใหญ่เลื่อมยิงปืนเข้าใส่เสือก้านทันที แต่เสือก้านที่ระวังตัวอยู่แล้ว สะบัดมือโบกไปเบื้องหน้าวูบหนึ่ง กระสุนปืนของผู้ใหญ่เลื่อม ก็เปลี่ยนทิศทาง พุ่งไปถูกกลางอกของชาวบ้านที่เปิดประตูออกมาจะเล็งปืนยิงไปยังเสือก้านพอดี ร่างของชาวบ้านเคราะห์ร้าย ร่วงตกลงจากเรือนจบชีวิตไปในทันใด
<laughs> พวกเอ็งคิดจะลองดีกับข้าใช่ไหมวะ <laughs> ดี ดีข้าจะฆ่าพวกเอ็งให้หมดทั้งหมู่บ้านไว้เลยก็แล้วกันเฮ้ยพวกเราฆ่ามัน
บรรดาลูกสมุนของเสือก้าน ต่างกระโจนขึ้นไปบนบ้านแต่ละหลัง เสียงปืนดังต่อสู้กันอย่างต่อเนื่อง ระคนกับเสียงแผดร้องของชาวบ้าน เพราะแม้ชาวบ้านจะช่วยกันยิงต่อสู้กับโจร แต่กระสุนปืนของชาวบ้าน ก็ทำอันตรายแก่พวกโจรไม่ได้ ด้วยคนของเสือก้าน ได้ผ่านการแช่น้ำว่านศักดิ์สิทธิ์มา ทำให้มีหนังเหนียว พวกมันบุกไล่ฆ่าชาวบ้านอย่างเมามัน ผู้ใหญ่เลื่อมเห็นดังนั้น จึงรีบกลับเข้าไปในบ้าน ตรงไปที่แท่นบูชา คว้าควายปั้นสีขาวและสีดำ ขึ้นมารายคาถากำกับ ออกคำสั่งไปว่า
ควายธนูของข้าออกไปจัดการกับพวกโจรที่เข้ามาปล้นหมู่บ้านข้าซะ ไป
หุ่นปั้นควายธนูสองตัว กลายเป็นควายตัวใหญ่ โลดทะยานไปที่กลางหมู่บ้าน พุ่งเข้าใส่เสือก้านอย่างดุดัน แต่เสือก้านหลบไปได้อย่างว่องไว ควายธนูสีดำ พุ่งเข้าใส่ลูกน้องของเสือก้านแทน ลูกน้องคนนั้น ตกจากหลังม้าลงมา เลยถูกควายธนูปรีเข้ากระทืบถีบเท้าลงบนร่างจนแหลกเละ ควายสีขาวพุ่งใช้เขาแหลมแทงทะลุหน้าอกของโจรตายไปอีกคน แล้วควายทั้งสองตัว ก็หันมากระโจนเข้าใส่เสือก้านใหม่ เสือก้านเร่งร่ายคาถาเรียกผีโหงพราย ให้ออกมาสกัดควายธนูไว้ บังเกิดมีลมพัดหมุนวนขึ้น แล้วลมนั้นก็กลายเป็นเงาดำรูปร่างสูงใหญ่ คล้ายร่างของคนจำนวน7 คน มายืนอยู่เบื้องหน้า
ผีโหงพรายของข้าไปจัดการควายธนูนั่นเดี๋ยวนี้
เงาดำทั้งเจ็ดแผดเสียงร้องลอยตัวพุ่งทะยานใช้กรงเล็บอันแหลมคม กรีดกระชากลำตัวของควายอาคมจนฉีกขาด เลือดสดๆสาดกระจาย เสียงควายร้องดังลั่นขึ้น เพียงครู่เดียวเท่านั้น ควายธนูสีดำก็ทรุดฮวบลง ผีโหงพรายไม่ปล่อยโอกาสให้ผ่านไป พุ่งเข้าหักคอควายจนแน่นิ่งสิ้นฤทธิ์ลง จากนั้น โหงพรายทั้ง7ตน ก็กลุ่มรุมกันจับตัวควายสีขาว เอาไว้ได้ บางก็ใช้มือจับเขาควาย บางก็จับขาเอาไว้ จับดึงกระชากจนลำตัวควายฉีกขาด ออกเป็นชิ้นๆ สิ้นฤทธิ์ไปอีกตัว ผู้ใหญ่เลื่อมเห็นควายธนูเสียท่า ก็คว้าปืนลูกซองมาร่ายคาถา เล็งไปยังตัวเสือก้าน ลั่นไกออกไปทันที กระสุนปืนอ้อมเป็นวงกว้าง พุ่งหลบร่างลูกน้องของเสือก้าน ที่ขวางทางอยู่ แล้วพุ่งวกเข้าใส่ร่างของเสือก้านอย่างปาฏิหาริย์
วิชากระสุนคด
เสือก้านพอรู้ว่าโดนเล่นงานด้วยอะไร ก็รีบร่ายคาถา แล้วร่างก็หายวับไปจากหลังม้ากระสุนคดจึงพุ่งไปถูกร่างของลูกน้องทางข้างหลังแทนจนตกหลังม้าตายไป แล้วร่างของเสือก้าน ก็ปรากฏตัวขึ้นใหม่บนหลังม้า คำรามลั่นออกมาด้วยความโกรธเกรี้ยว
ไอ้ผู้ใหญ่เลี่ยม คืนนี้ถ้ากูเอาดวงวิญญาณของมึงมาเป็นโหงพรายกูใช้งานไม่ได้แล้วก็กูจะเลิกเป็นเสือเป็นสางไปทันทีเลย ในเมื่อกูให้โอกาสมึงแล้วแต่มึงกลับคิดแข็งข้อกับกูกูจะฆ่ามึงไม่ให้เหลือแม้แต่คนเดียวไม่เว้นแม้แต่เด็กคนแก่อะไรทั้งนั้น
เสือก้านยิงปืนขึ้นฟ้าไปอีก2 นัด แล้วออกคำสั่งเสียงกร้าว
จัดการฆ่าล้างหมู่บ้านผู้หินซ้อนให้สิ้นซากซะอย่าให้รอดไปได้แม้แต่สัตว์เลี้ยงของมันฆ่าพวกมันให้หมดฆ่ามัน
เสือก้านและลูกน้องระดมยิงเข้าไปในบ้านของผู้ใหญ่เลื่อม ราวกับหาฝน จนผู้ใหญ่เลื่อมตั้งตัวไม่ติด โหงพรายทั้งเจ็ด พุ่งแยกย้ายกันไป เที่ยวไล่เข็นฆ่าชาวบ้านตายไปอีกหลายคน ขณะเสือก้านกับพวก จะขี่ม้าไปที่บ้านของผู้ใหญ่เลื่อม แต่พลันนั้นเอง ม้าของพวกเสือก้าน ก็ยกเท้าหน้าขึ้นอย่างตื่นตระหนก เพราะเกิดมีเสือโคร่ง3 ตัวปรากฏขึ้นมาอย่างกระทันหัน มันแผดเสียงร้องคำรามลั่น ก่อนจะพุ่งทะยานไปตามบ้านเรือนของชาวบ้าน เมื่อเจอลูกน้องของเสือก้าน ก็จัดการตะปบกัดขย้ำ แรงตะปบแต่ละครั้ง ทำให้ลูกน้องของเสือก้าน ที่แม้จะมีหนังเหนียว แต่ก็ไม่อาจต้านทานพละกำลังของเสือได้ ถึงกับคอหัก หัวหลุดล้มตายลงไป จากนั้นเสือก็พุ่งทะยานเข้าจัดการกับเหล่าโหงพรายต่อ ไล่กระโจนลอยตัวตะปบโหงพรายอย่างดุร้าย โหงพรายตัวไหนโดนเสือตะปบใส่ ก็แตกสลายไปทีละตนอย่างน่าอัศจรรย์ เสือตัวหนึ่งพุ่งทะยานเข้ามาหาเสือก้านกับลูกน้อง
รีบยิงมันสิวะยิงสกัดมันเอาไว้เร็วยิง
เสือก้านและลูกน้อง3 คน ยิงปืนเข้าใส่เสือเป็นพัลวัน แต่กระสุนปืนเหล่านั้น กลับพุ่งเบนออกไปทางด้านข้าง ไม่ถูกตัวเสือแม้แต่นัดเดียว
นี่พี่ทำไมพวกเรายิงมันไม่โดนสักลูกเลยอ่ะโอ้ย
เมื่อเสือลายพาดกลอนกระโจนถึงกลุ่มของเสือก้าน มันก็ตะปบกรงเล็บเข้าใส่ลูกน้องคนหนึ่ง เกิดบาดแผลขนาดใหญ่ เลือดไหลทะลักออกมาโชกร่าง ลูกน้องคนนั้น ตกจากหลังม้าลงไป ทำให้เสือโคร่งตามไปขย่ำลำคอจนสิ้นใจลง
ยิงมันยิงมันอีกสิ ยิง
เสือก้านร้องตะโกนสั่งให้ลูกน้องระดมยิงเสืออีก แต่ก็เป็นเช่นเดิม กระสุนปืน ยิงไม่โดนเสือแม้แต่นัดเดียว
เสืออาคมเหรอ
เสือก้านหลุดอุทานออกมา เมื่อล่วงรู้แล้วว่าเสือโคร่งทั้ง3ตัวหาใช่เสือธรรมดา แต่เป็นเสือที่ถูกสร้างขึ้นมาจากอาคมของผู้ทรงฤทธิ์ เพื่อเล่นงานตนนั่นเอง
เสืออาคมอย่างมึงต้องเจออาคมขัดของของกู
เสือก้านยกปืนขึ้นบริกรรมคาถา อาคมขัดของ เล็งไปที่เสือโคร่งที่พึ่งตะปบลูกน้องคนสุดท้ายของตน จนศีรษะแหลกเละไป และมันยังหันกลับมาจะเล่นงานตนอีก
<laughs> เสร็จกูละมึงไอ้เสือผี
ยังไม่ทันเหนี่ยวไกเสียงปืนก็ดังสนั่นขึ้นจากภายในบ้านของผู้ใหญ่เลื่อม ร่างของเสือก้านสะดุ้งขึ้นสุดตัว ตกจากหลังม้าลงมากระแทกพื้น ปืนกระเด็นหลุดมือไป
ไอ้เลี่ยมมึง ไอ้หมาลอบกัด กูเองแหละคนอย่างกูทำได้ทุกอย่างแล้วเว้ยเพื่อฆ่าคนชั่วอย่างมึงที่ฆ่าได้แม้กระทั่งเด็กและผู้หญิง
เสือก้านโดนยิงเข้าเต็มเปา แม้กระสุนไม่เข้าร่างแต่ก็ยังสร้างความเจ็บปวด จากแรงกระแทกของกระสุน รีบควานหาปืนที่ทำหล่นไป แต่เสือก็วิ่งควบตะบึงเข้ามาถึงตัวเสียก่อน
อย่า อย่าฆ่ากูอย่า
อุ้งตีนใหญ่ของเสือโคร่ง ตะปบไปที่ร่างของเสือก้าน จนร่างกระเด็นถลายไปกับพื้นหลายวา บาดเจ็บภายในอย่างสาหัส อ้าปากกระอักเลือดออกมา เสือโคร่งทะยานเข้าประชิดตัว เหยียบเท้าข้างหนึ่ง ลงบนหน้าอกของเสือก้าน ที่นอนหงายอยู่บนพื้น เสือก้านมองไปที่ใบหน้าของเสือโคร่ง พลัน ก็มีภาพใบหน้าของชายชราคนหนึ่ง ปรากฏซ้อนขึ้นมา
อาจารย์เหรอเนี่ย คือ ข้าผิดไปแล้วไว้ชีวิตข้าด้วยเถอะนะ ข้าสำนึกผิดแล้ว
ใบหน้าของชายชราคนนั้นแสดงความโกรธออกมา จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นความเสียใจ แล้วก็เลือนหายไป กลับกลายเป็นหน้าเสือดังเดิม เสืออาคมใช้อุ้งเท้าอีกข้างของมัน กางกรงเล็บตะปบไปที่ลำคอของเสือก้าน ได้ยินเสียงกระดูกคอหัก คอหักพับไปตาถลนออกมานอกเบ้า ร่างแน่นิ่งอยู่กับที่ เสือโคร่งทั้งสามตัว เมื่อจัดการกับเสือก้าน พร้อมทั้งลูกน้อง และผีโหงพรายจนหมดแล้ว ก็พากันมาที่ลานหมู่บ้านแผดเสียงร้องคำรามดังลั่นขึ้น ก่อนกระโจนไปทางหน้าหมู่บ้าน ลายเหลืองคาดดำของพวกมัน จางหายไปจากสายตาของผู้ใหญ่เลื่อม ทิ้งปริศนาเอาไว้ว่า เสือโคร่งทั้งสามตัวนี้ เหตุไฉน จึงบุกเข้ามาช่วยเหลือตน ใครเป็นคนบงการออกคำสั่งแก่มัน บนยอดภูเขาสูงที่อยู่ไม่ห่างจากหมู่บ้านภูหินซ้อน ชายสูงวัย ค่อยๆยันกายลุกขึ้นยืนอย่างแซ่มช้า สองตาจับจ้องมองลงไปที่ลานดินกลางหมู่บ้าน ทะลึ่งตามองไปยังร่างของเสือก้าน ด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ทั้งเกรี้ยวโกรธ เดือดดาลทั้งสมเพชเวทนาและหดหู่ใจ จากนั้น จึงถอนหายใจออกมาอย่างหนักหน่วง กล่าวออกมาแผ่วเบา ด้วยความสะทกสะท้อนว่า
จบสิ้นกันเสียที ขอให้ดวงวิญญาณของเองไปรับโทษทัณฑ์ในนรกเสียเถอะวะ ไอ้การ เองทำบาปทำกรรมมาไม่น้อย นรก คงเหมาะสมกับเองที่สุดแล้วล่ะ ส่วนข้าที่มีลูกศิษย์อย่างเองก็ได้มาแก้ไข ในสิ่งที่ข้าทำผิดพลาดไปแล้ว ข้าสอนวิชาให้เอง แต่เองกลับใช้วิชาของข้าไปปล้นฆ่าชาวบ้าน จนคนเขาเดือดร้อนไปทั่ว เอาละ หมดหน้าที่ของพวกเองแล้วไปได้
ชายสูงวัยหันไปบริกรรมคาถา เสือโคร่งทั้งสามตัว ที่นอนหมอบอยู่ทางด้านหลังก็หายไปราวกับเป็นอากาศธาตุ จากนั้นจึงค่อยเดินหายลับไปทางด้านหลังเหลี่ยมหิน ที่มืดมนอันธการ และหลังจากที่เสือก้านเสียชีวิตไปได้ไม่นาน จึงปรากฏ คำเล่าขานโจษจันกันว่า เสือก้านที่โหดเหี้ยมอำมหิต ทั้งยังมีอิทธิฤทธิ์อาคมขลัง อยู่ยงคงกระพัน ไม่มีใครสามารถจะโค่นลงได้ แต่กลับ ต้องมาตายด้วยฝีมือของครูตนเอง ที่ตัดสินใจ จบชีวิตลูกศิษย์เพียงคนเดียว เนื่องจาก กระทำสิ่งชั่วร้าย ปล้นชิงและเข่นฆ่า คนไปมากมายนั่นเอง หลังจากรับชมคลิปจบแล้วฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Ghostland แดนผีด้วยนะครับ